โลโลโลทุกคน สวัสดีนะ วันนี้ผมมาสร้างเล่น Krixi นะ Mage number one นะ ผมว่าตอนนี้ Krixi ก็ เก่งอันดับต้นๆเลยนะ เนื่องจากว่ามีประโยชน์มากนะครับ โอเค เรารู้ skill หนึ่งก่อนเลยกัน skill หนึ่งก็เป็นการปาผีเสื้อออกไปนะครับ ไปกลับนะ ถ้าเกิดโดนศัตรูเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับปึ๊บเห็นปะ จะมีไปกลับนะครับ skill ที่สองก็เป็นการยกนะ ยก ให้ศัตรูลอยขึ้นนะ น่าจะรู้กันอยู่นะ ultimate ก็ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปล่อยลำแสงลงมานะครับ แบบสุ่มนะ แล้วก็เราจะวิ่งเร็วด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเกมเลยแล้วกัน อันนี้ผมก็มาไม่ได้จะเอา blue นะครับ ผมก็จะมารอตอดเลือดเขานะ แต่ว่าไม่เห็นใครมานะ ที่จริงเราก็เอาได้นะ แต่ผมว่าไม่เอาดีกว่านะ โอเคเนี่ยเวลาเรายืนเลนกลางเนี่ยพยายามตอดเลือดศัตรูนะครับ เนี่ยตอดปุ๊บเห็นปะแล้วก็เดินหาเหลี่ยมที่เราทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดนะ skill หนึ่งเราจะมีประโยชน์มากนะ โอเคแล้วก็ไปช่วยล่างนะครับมังกรเล็กเกิดแล้ว ถ้าเราไปไม่ทันเราก็รอโซนให้เพื่อนนะรอดูให้เพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยยืนแถวนี้ก็ได้ ไม่ต้องไปถึงนั้นก็ได้นะครับ โอเคเราก็กลับเลนก็ระวังด้วยนะครับ เราอาจจะโดนดักโอเคเขาอยู่นั้น สองตัวอยู่คีร่าอยู่กลางนะโอเค ริปโป้โดนแล้วนะครับ เรียบร้อย ผมไม่เสี่ยงเดินไปฝั่งนี้ดีกว่านะครับ เดินอ้อมดีกว่างั้นเราอาจจะโดนได้นะครับ เพราะว่าเราตัวบางเนาะ เราอย่าไปเดินเสี่ยงเดินทางที่มันเสี่ยงๆเลยนะโอ้ยเรียบร้อยเพื่อนโดน โอ้ยกก็ไม่โดนครับ ไม่เป็นไรครับ skill หนึ่งต่อได้อยู่นะ ultimate เรานี่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ สามารถใช้เข้าออกได้อย่างดีนะ แล้วก็ flicker ของเรานี่เป็นอะไรที่ดีนะครับ คือเราสามารถยกทำจังหวะ flicker เข้าไปเอาตัวหลังได้นะครับ เคเพื่อนเราแลก buff กับเขานะครับ เพื่อนเราเอา dark นะ ก็เขาเอาอันนี้นะครับ ก็คีร่าเขา base blue เรานะครับโอเค เราก็ต่อไปนะ คือการเล่น Krixi ไม่ได้ยากนะครับ โอเคเราก็เดินไปช่วยเพื่อนแค่นี้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนเราโดนเบสมาแล้วนะ ไม่เป็นไรนะคือเราไปเราก็ไป ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาอยู่4 3ตัวนะ4ตัวเลยแหละ เอลสูอยู่ล่างตัวเดียวนะ ถ้าไปก็ได้ แค่ต่อเลือดนะครับ เราไม่ยืนชิดกำแพงฝั่งนู้นนะครับ เขาอาจจะมีหวานได้นะ เรามายืนฝั่งนี้ก่อนนะเรารอยก skill นะโอเคเขาไม่ยอมตี creep นะครับ ถ้าเขาตีก็จะโดนยกนะเมื่อกี้ โอเค ผมออกเป็นตัดเลือดก่อนเลยแล้วกันเนาะตอนนี้ ตัดได้คีล่าแล้วก็ วันเดอร์นะครับ แต่ที่จริงไม่ต้องออกก็ได้นะเราจะออกเป็น burst damage ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ได้นะแต่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมจะเอาได้มันจะได้ลด cooldown ด้วยนะตัดเลือดเนี่ย ได้ damage แล้วก็ได้เอฟเฟกต์ที่ดีนะเพื่อนเราโดนนะข้างล่าง โอเคที่จริงเราต้องลงไปช่วยล่างก่อนนะครับ แต่เราอยากได้อันนี้นะคลิปค้างนะ อันนี้เรา flick ได้นะครับเรามาเร็วเนี่ย หาดูจังหวะดีๆนะ ulti เปิดรอเลยครับแล้วก็ยก ซุ่มโอเคได้หมดนะครับ โอเคเราไม่น่าจะได้ kill นะ โอเคไม่ได้อีกตัวนะเนี่ยเพื่อน เอามันเพื่อนมียกมียกสวย สวยงามนะครับอย่างนี้ช่วยไป4ตัวแล้วเรา ก็รับพลังฮิวนะ <laughs> โอเค นี่เราก็มารอนะ อันนี้ผมจะรอดักอยู่ตรงนี้นะ หรือจะไปเลนก็ได้รอดักดีกว่านะแก้หวาน เอลสุด้วยดีกว่า โอเคแก้หวานเอลสุไปเลยนะ โอเคเพื่อนเรากลับหมดแล้วนะครับเราก็กลับไปยืนเลนเหมือนเดิมนะคะ คือตอนนี้เขาเกิดแล้วนะเราก็ต้องระวังนะครับตอนเดินกลับมาเขาอาจจะมาดัก เราเร็วก็ได้นะครับ การเดินเลนกลางต้องระวังนิดนึงนะคือ ถ้า minimap หายจาก minimap เนี่ย เราต้องระวังนะอันนี้เรารอยกดีๆเลยนะโอเคเขาตีปุ๊บเราก็ยกไป ได้ต่อเลือดฟรีเลยนะครับ ถือว่าคุ้มนะ โอเคเราก็ไปช่วย carry นะครับ บนน่าจะยืนได้อยู่นะ เราไปช่วย carry ดีกว่านะ เรามารออยู่อันนี้ผมมาดักรอนะเผื่อเขาจะเข้ามานะแต่เขาขึ้นไปข้างบนนะครับผมก็อ่านเกม พลาดไปนะ ถ้ามี fight ข้างบนเมื่อกี้เราก็คงไปไม่ทันเพื่อนนะครับแต่ว่าไม่มี fight นะครับ โอเคเพื่อนมาตรงกลางนะครับโอเคเรายกได้นะรอยกรอจังหวะยก ตัว damage นะครับ เมื่อกี้ผมยกโดนเอลสุ แล้วก็โดน อันนี้เลยนะ โอเคยกได้นะครับ ไปเพื่อนฆ่ามัน ฆ่ามันเพื่อน เพื่อนเราตายหมดแล้วไม่มี damage นะครับ เจ้าเหรอเพื่อนโอ้โหยกไม่โดน โอเคข้างล่างยังไงครับเพื่อนมันไปแล้วเพื่อน กลับมากลับมาตายไหมไม่รู้นะครับแต่ผมว่าไม่ไปช่วยดีกว่านะ ผมกลัวเขาจะดักนะครับ คือเราต้องระแวงไว้ก่อนเนาะ ว่าเราเป็นตัวที่ตายง่ายง่าย โอเคเรารอครับไม่รีบ skill นะครับ ผมจะตอดเลือดเขานะคือที่ผมไม่รีบ skill คือผมจะตอดเลือดเขาก่อนเห็นปะ ถ้ายกทีหนึ่งก็ โดนละ นิดๆหน่อยๆก็เอานะครับ Krixi อ่ะ คือเราจะได้เปรียบเวลาหา team fight นะครับ skill เช็คได้นะครับ skill หนึ่งถ้าเกิดเรา skill โดนแล้วเราวิ่งเร็วเนี่ย แสดงว่ามีคนอยู่ในพุ่มนะ โอเคเพื่อนเราไปเอา dark นะครับป่าเรา สวยเพื่อนตอนนี้เราก็เอาเคลียร์เลนนะ เล่นง่ายเกินตอนเนี้ย โอ้ยอะไรขึ้นมาไม่รู้นะ
An ally has been defeated.
เอาไป โอเค เพื่อนตายเลย โอเคเรากลับไปช่วยข้างบนดีกว่านะไม่รู้ไปทันหรือเปล่า น่าจะทันอยู่นะครับ แต่ผมฟิกเข้าไปเลยดีกว่านะ ถ้าเกิดไม่ฟิกก็อาจจะไม่ทันนะครับโอเคเจ็บนะครับอย่างนี้เฮ้ยจะเอาเหรอเพื่อนเกินไปเกินไปอย่างเงี้ย หุยถ้าเขาเอาต่อเขาน่าจะฆ่าเราได้นะเมื่อกี้ ดีเขาไม่เอาต่อนะครับ โอเคเนี่ยเราก็ skill ต่อไปเลยนะครับ ก็ต่อ skill จากไกลๆนะยกปุ๊บแล้วก็เดินหาเหลี่ยมเวลา ผีเสื้อกลับมาเนี่ยทำ damage ให้ได้เยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะ creep หรือคนนะแล้วก็แต่ก็ระวังด้วยนะการยืนดีๆด้วย ถ้าเราเดินพยายามทำ damage มากเกินไปแล้วยืน หลุดตำแหน่งเราเนี่ยอาจจะแย่นะครับ โอเคตรงกลางเราโดนนะ เราไปช่วยสักหน่อย โอเคไม่ตายนะครับ โอเคเรารอสักหน่อยนะ รอตัดเลือดไม่โดนนะ โอเคเราก็พยายามยกให้ได้เยอะนะเราจะได้เปรียบนะครับเวลา team fight แล้วก็ ฝึกยกให้ได้ตัวที่เป็น damage นะครับอย่าไปยกแท้งนะครับ อย่างเงี้ยยกได้นะครับเพราะว่าเราอยู่เยอะยังไงก็ตาย ครับสวยครับ อุ้ยเราไม่ได้ kill เลยอะ6 ตัวแล้วอะ ขอสักตัวดิ <laughs> เฮ้ยเพื่อนเราโดนโห ยกไปแล้วด้วย เมื่อกี้ผมยกเช็คนะ มันลั่นนะลั่น โอเคเราค่ะโอเค มา
Ally has been defeated.
ขออภัยเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับเราได้ Boomstick แล้วนะ แรงขึ้นแล้วนะเรา skill แรงแล้วนะครับ มาโอเคเราต้องไปช่วยบนนะแต่ว่าไม่ทันแล้วครับบนแตก เราพยายามเดินหลังๆเพื่อนนะเราจะเป็นตัวที่มี ทำ damage ได้ดีแล้วก็ตายยากนะครับอันนี้เรา ulti ไล่ได้นะ รอต่อตัวหลังนะครับ skill หนึ่งเราเนี่ยอย่าไป skill ใส่แท้งมากครับคือใส่ได้แต่ว่าเราต้องเน้นต่อตัวหลัง โอเค เอาสวยเพื่อนล่างมา น่าจะได้หมดนะเราต้องระวังเพนด้วยนะครับ
Defeated.
โอเคเพนอยู่นี่นะ
An enemy
เรียบร้อยครับ
been defeated.
ตายหมดนะ เดี๋ยวมี flick เพื่อนสวยเฮ้ยไม่ตาย โอ้ เขา flick นะเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ยเรา skill ต่อได้นะ เอลซงเอลสุเนี่ย carry เนี่ยไม่ค่อยชอบ Krixi นะครับ เพราะว่า Krixi skill ได้ค่อนข้างไกลนะเขายกเลยนะเขามาทำอะไรไม่รู้
Enemy has been defeated.
นี่เกือบ dark เพื่อน dark Dark Slayer Dark Slayer
Ally has been defeated.
เฮีย มีคนหิวเข้าไปตายนะครับ ผมรอนะรอนะเผื่อเขาเข้ามา ยกสวยๆให้เพื่อนได้นะ ก็เวลาเราดักเนี่ย พยายามดูด้วยนะครับว่าเขามีว่างหรือเปล่า โอเคน่าจะได้นะครับต่อ โอเคสวยงามครับน่าจะได้ป้อมเฮ้ยคิดว่าหมด ตัวโดนตี
Your team has destroyed a tower.
เพื่อนเรารักดี โอเค โอ้เพื่อนไม่เอาอ่ะ เรากลับมา ยืนเลนนะครับเลนกลาง พยายามอย่าทิ้งเลนกลางมากนะครับ คือถ้าเราเคลียร์ creep แล้วค่อยเดินนะ ก็ดูเวลา creep เดินด้วยนะครับคือถ้า creep เราใกล้ถึง ป้อมแล้วเนี่ยเราควรเดินกลับมาได้แล้วนะเพราะว่าอาจจะโดนตีป้อมกลางแตกได้ง่ายนะครับ โอเคเรารอนะครับผมไม่รีบเข้าไปนะ ถ้าเรารีบเข้าไปเขาจะเห็นตัวเรานะครับ แล้วก็ตัวที่ล้วงเราก็จะเข้ามาได้ง่ายนะ อันนี้ผมรอนะ skill อยู่ไกลดักอยู่ฝั่งนี้นะ จะได้รู้ว่าเขาจะเข้ามาฝั่งไหนนะ นี่ของจริงนะของจริงเกิน ขี้โม้จัดเลยเพื่อนเห็นปะเห็นปะมันอยู่เนี้ย เพื่อนไม่เห็นนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ เสีย self หมด โอเค เพื่อนเรารอนะครับรอนะ คือเขา mage เขาเป็นไอตัวนี้เล่นนะครับเพนก็เลยไม่ค่อย อะไรนะ ไม่ค่อยน่ากลัวนะ โอเคเราพลิกได้นะแต่เราไม่พลิก ยกแค่นี้พอเฮ้ยคิวตัวเลขมาแล้วทุกคน ตัวที่หนึ่ง โอเค โอ้ยกไม่ถึงครับแต่ skill หนึ่งโดนอยู่โอ้โห เราเข้า teamfight ไม่ครบอะครับเสียไปเลยหนึ่งตัว โอเคเพื่อนเราเล่นไปนะน่าจะเล่นได้อยู่ครับเพราะว่าเขาตายไปสองนะเราก็มาเคลียร์กลางรอ นะครับ แต่ถ้าเราจะจบเราก็ไปอยู่ตรงเพื่อนเลยก็ได้นะน่าจะจบได้เลย อุ้ยยกโอเคตายแล้วเพื่อน สวยมากลางต่อเพื่อนกลางต่อได้เพราะว่าเมื่อกี้เราทำ wave ไปแล้วนะ เราก็เลยสามารถทำได้ดี ทำต่อเนื่องได้นะสามารถ snowball ต่อเนื่องได้นะ นี่ผมรอพลิกเข้านะสวยๆนะถ้าผมไม่กล้าเข้านะเพราะว่าคีร่าเขายืนอยู่ ผมอยากเข้าเอลสุนะเมื่อกี้ ถ้าคีร่าไม่ยืนอยู่ตรงนี้ผมว่าได้พลิกเข้าเอลสุแน่นอน ulti เราก็ ulti โซนได้นะครับขอบูได้ด้วยเพื่อน นี่ไม่คิดอีก คือ skill สับเราสามารถทำ damage ได้เอ้ย skill หนึ่งสามารถทำ damage ได้สองครั้งนะครับ ทั้งไปทั้งกลับ แต่ว่าขาไปจะแรงกว่านะ ขากลับจะเบากว่า อันนี้เรายังมี flick อยู่นะโอเค โอเคเฮ้ยเราได้ kill แล้วว่าเฮ้ยสามตัวแล้วอ่ะทุกคน <laughs> เคก็น่าจะใกล้จบแล้วนะ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค น่าจะตายแล้ว โอเค จบแล้วครับ ผม flick เข้าเลยนะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเห็นปะถ้า flick เสียเราก็จะตายอย่างนี้นี่แหละ <laughs> โอเค จบแล้วนะ ไปเจอกันใหม่นะครับทุกคน